จบโปรเจกต์นี้ค่าทำทั้งหมด 4 ล้าน บางลีมหาเทวีเจ้า อยู่ๆเขาก็คานก็ไปผ่ากี ก็ไม่รู้จะเหมือนของควายหรือเปล่า ไม่เคลียร์ฉันจะไปเคลียร์เขาทำไม จะเคลียร์กันต้องนัดเคลียร์ที่ตึกใหญ่ของศรีธัญญาเลยแหละ ก็มันเริ่มมานานแล้วแหละ เริ่มตั้งแต่เกิดมาเป็น คือตอนแรกเป็นผู้ชายมาตลอดก็ไม่มีปัญหา พอเริ่ม 40 กว่าแต่งเป็นผู้หญิง เริ่มเอาฟองน้ำมาแปะนมมันมีปัญหาเรื่องหน้า อันนี้เราคิดไว้ แต่ ขั้นตอนของชีวิตมันยังไม่พร้อมไง เราคิดเวลาผู้หญิงทุกคนน่ะ ไม่มีใครไม่อยากสวยหรอกคุณ แต่มันเป็นแบบ เป็นระดับความสำคัญของชีวิต แต่ทีนี้ ที่แม่บอกไม่เอาไม่ทำ 1กลัวเจ็บ 2มันพักนาน 3เราอายุมาก เราก็เลยคิดนานหน่อย อันนี้ไม่ได้โปรเจกต์หน้าที่ จะเปลี่ยนหน้าดึงผิว หรือว่าปรับโครงหน้าเล็กๆน้อยๆแต่ให้อยู่หน้าเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนหน้าไปเหมือนอ้ำไปเหมือนดาราเหมือนอะไรไม่ใช่เอาหน้าแม่ แต่เป็นหน้าตึง เพราะเราจะมีโปรเจกต์หนัง Golden Moon อันนี้สำคัญ อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ช่วงนี้มันอยู่โควิด หยุดกอง 4 เดือนเลยคุณ เราก็เลยเริ่มที่จะปรับปรุงตัวเอง เพราะเรามีงานโชว์ต่างประเทศ คือความสวยความอะไรเนี่ยมันก็ยาก แต่มันยังไม่ใช่ระดับสำคัญ ก็เลยยังไม่ได้ทำ แต่พอมาเป็นเรื่องงานเนี่ย
ล่าสุดที่ทำ เออ
งานต่างประเทศด้วย ถ้าโควิดหมดเมื่อไหร่แม่ต้องไปต่างประเทศ มีหนังจีน พนมเปญ มีงานโชว์ที่บราซิล ทางอเมริกาใต้ทางยุโรปเนี่ย เราก็เลย เฮ้ย
ต้องทำแล้ว
ใช่ ต้องทำแล้ว เพราะหุ่นเราได้ แล้วความสามารถมันได้ มันแมทกันพอดีกับอายุ มันเป็นจุดขายที่ว่า 50 จะ 60 ปีหน้าแล้ว ฉันยังสะบัดแรงแบบอเมริกาใต้ คือในเอเชียเขายังไม่เต้นท่าสะบัดผม เข้าไปดูตามพวกผับพวกงานเต้นอเมริกาใต้นะคะ พอฉันลงที่นั่นงานโชว์ ก็ไม่ต้องเมาว่ายีนี่พูดมั่วนะ แหกตาแล้วหัดบินไปต่างประเทศมั่ง
ทำอะไรบ้างที่ล่าสุดที่ทำเนี่ยที่แฟนๆได้เห็น
อันนี้เลยพื้นฐานโครงหน้า ขอตัด กรามตัดกระดูกกรามตัดกระดูกกรามกระดูกโหนก แล้วมาต่อคางตัดปากล่าง อันนี้ซีรีส์แรกวันที่8เปิดหน้ามาวันแรกจำไม่ได้เลยว่าอีนี้ใคร แล้วร้องกรี๊ดเลยที่เป็นข่าวกันอะตัวเราเองก็นึกว่าเราตาย ใช้เวลาแบบหลับไปอะไร10 กว่าชั่วโมงเหมือนกันไม่เจ็บเลยแต่มันน่ากลัวเฉย
สนนราคาเท่าไหร่คะหน้านี้ครั้งแรกที่ไปทำ
ๆอันนี้เดี๋ยวผ่าตัดใหญ่อีก2 ครั้งค่ะก็จะมีหน้าผากจมูกและดึงหน้า เก็บรูทั้งหมด
อืม
เพื่อหน้าแม่จะไม่มีรูแล้วนะอันนี้ก็เอื้อกับหนังเราถ้าหาตัวแสดงในช่วงอายุ 30-40 ช่วง วัยทำงานไม่ได้เราก็จะเล่นเองโดยการเมคอัพเพิ่มอีกนิดหน่อยเปลี่ยนผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จบโปรเจกต์นี้ค่าทำทั้งหมด4 ล้าน
อืม
เพราะหมอไม่ได้ใช้มือเดียว
อืม
ตัดกระดูกนี่ก็หมออีก1 คนจมูกก็อีก1 คนหน้าผากเพิ่งวัดหลอดที่เกาหลี เมื่อวานก็เพิ่งวัดในคือถ้าคนในวงการ ศัลยกรรมก็จะรู้ส่งไปหลอดที่เกาหลีหน้าผากมาใส่หน้าผากจมูกวันที่19นี้ก็เพิ่งไปตัดไหมที่ผ่าหน้าครั้งแรกผ่าตัดใหญ่อีก2 ครั้งครั้งสุดท้ายดึงหน้าเลยดึงหน้าเก็บรูก็เราก็ตกลงไปโปรเจกต์งานเพราะเราก็จะมีรายได้จากโปรเจกต์นี้ด้วยโควิดก็
อืม
เราก็ยังถ่ายหนังพี่พจน์อานนท์อยู่ แล้วช่วงนั้นโควิดมันลงรอบ3ใช่ไหมเราก็เลยต้องหยุดถึงกรกฎานะ
อืมเห็นเขาออกมาโวยด้วยเรื่องที่แม่ทำศัลยกรรมได้มีการเคลียร์กันหรือยังคะ
อ๋อเนี่ย ไม่เคลียร์ฉันจะไปเคลียร์เขาทำไม คือจะเคลียร์กันต้องนัดเคลียร์ที่ตึกใหญ่ของศรีธัญญาเลยแหละ เพราะคือ ไม่ต้องห่วงเรื่องพี่พจน์ละค่ะเขานิสัยแบบนั้นแหละ คนแก่อยู่คนเดียวอะทำแต่งานวันๆหล่อนทำแต่งานใครจะไปนอกลู่นอกทาง ทำให้งานหล่อนเสียก็โวยด่าก่อนคนแก่อะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คิดได้
แสดงว่าแม่ไม่ได้ขอเขาตอนที่ทำอ๋อบอก
บอกเพราะเจอกันที่สตูโพลิพัท บอกพี่ตอนนั้นประเมินแค่ดึงหน้า
อ่า
ทีนี้ไหนๆดึงหน้าแล้วหน้าแม่มันเบี้ยวไง
อืม
เบี้ยวแบบเหมือนกอลัมน์เหมือนอะไรเวลาแต่งอะ ตรงนี้มันโหนกสูงไปหน่อยเขาบอกอีกนิดเดียวคุณสีตางเอาตรงนี้ออกเราก็ไม่รู้ตรงนี้ออกนิดนึงตรงนี้ออกนิดนึงแต่มันเป็นกระดูกข้างในอะก็เลยบวมชึงเลยตายแล้ว <laughs> แต่ไม่เจ็บนะคะ คือมันบวมในวันแรกแล้วมันก็ลดบวมวันนี้วันที่8ยังไม่ได้ตัดใหม่นะแผลอยู่แค่หลังหูนิดเดียวที่บวมอย่างนั้นแผลอยู่หลังหูนะ
โอ้วันนี้วันที่8 แล้ว
นิดเดียวยังไม่ได้ตัดใหม่
แสดงว่านักแสดงของพี่พศเนี่ย3 คนนี่คือทั้งแม่ทั้งอีก2 คนนี่คือทำศัลยกรรมกันหมด
บางลีมหาเทวีเจ้า
อ่า
อยู่ๆเขาก็คานเขาไปผ่ากี
เออแล้วก็มีทำหน้าอก
ก็ไม่รู้จะเหมือนของควายหรือเปล่าเพราะแง ขานี่ก็ดำปีเพราะแหกขาเล่นกันถ่ายรูปตอนนั้นน่ะเป็นคอนเทนต์แหกขาโชว์ ดำ
อีกคนนึงทุบหน้าอกใช่ไหม
คือมหาเทวีเจ้าก็จากเมืองทิพย์ก็ป่วนกันหมดแล้วก็ไปให้กำลังใจนางด้วยว่าให้แหกมาถึงบางกอกให้ได้หรือ7 คิวเขาส่งคิวกันแล้วเนี่ย พี่พจน์ก็กรี๊ดแล้วฉันอยู่กรุงเทพกับยายพจน์เนี่ยใกล้ตัวสุดฉันเลยโดนด่าคนเดียวหล่อน2ตัวมาโดนด่าด้วยนะอีทิพย์ก็ไปทำนม
อืม อ่า
<laughs> มาร่วมรับคำด่าจากคุณพ่อด้วยค่ะคุณพ่อพจน์อานนท์นี่คือคุณพี่พจน์ก็เป็นคนอย่างนี้เราเห็นตัวจริงเขาตั้งนานแล้วไง คือเขาจะด่าเขาจะแหกอะไรก็ช่างเขาเหอะแต่ตัวจริงเขาไม่ใช่
แต่พอเราสวยแล้วมันก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการทำงาน
ไม่มีแกเก่งจะตายเดี๋ยวแกหาทางออกเอง คืออยู่กับพจน์อานนท์เนี่ยสร้างปัญหาไปเหอะแกด่าก็ด่าไปเดี๋ยวแกแก้ไขเองนี่แกสรุปบทคือมัน continue ในบทที่แม่กลายเป็นผีร้ายแล้วดีนี้ไม่กล้าเล่ามากอันนี้ผี
อ่าอ่า
แล้วฉันก็เล่นขาดเหมือนกัน
อืม
แกกลัว continue ฉากเนี่ย ที่พวกดารานำเขาหนีเข้าห้องอ่ะ แกก็เลยจบว่าเดี๋ยวแกแก้ไขได้แล้ว
อืม
ให้พวกนั้นให้พวกเจ๊แต๋วพวกแพนเค้กพวกนิกกี้ณฉัตรอะไรออกมาลุมกระทืบหน้าแม่ให้เละ
อืม
และอีตัว กระโหนเละเสร็จแล้วก็อาจจะมาสวยตอนจบก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าใครจะไปรู้
เก๋ๆอีกโชว์งานหน้าไปอีก
แสดงว่าหลังจากนี้แม่จะขายสวยละ
ไม่ขายสวยนะ แม่ขายหมดเลยที่ขายได้ที่เป็นเงินมาเลี้ยงครอบครัว
เออ
แบบแต่ไม่ได้ขายชีวิตไม่ได้ขายแบบจิตใจนะคะเพราะฉันก็ไม่ยอมเป็นทาสของใครหรอกค่ะ
หลังจากนี้แม่จะมีโปรเจกต์อะไรอีกของตัวเอง
ก็หนังแม่ก็พระจันทร์ดวงนี้สีทองอันนี้ก็จะเขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กก่อนแต่มันยังไม่ว่างแล้วมันต้องใช้อารมณ์เยอะด้วย ได้ผู้กำกับและที่ฉันเลือกแต่ปีที่แล้วค่ะเจโอปรีนา2หรือมาดามฟันนี่อันนี้คุยกันแล้วเดี๋ยวเขาเสร็จซีรีส์วายเขาเราก็จะเริ่มเลยช่วงโควิดที่มัน ยังเปิดกองไม่ได้แล้วจะแถลงข่าวแล้วบวงสรวงที่วัดเขาวงกตบ้านหมี่ลพบุรีประมาณ20กรกฎาคมเดี๋ยวดูฤกษ์อีกทีผมจะบวชลูกชาย1พรรษาที่นั่นด้วย
อืม
วัดเนี่ยได้หวย3ตัวได้หวยมาตลอดวัดเขาวงกตบ้านหมี่ก็มีถ้ำพญานาคที่เรา ไปสื่อ ใครว่างมงายอีนี่บ้าพูดแต่เรื่องผี ฉันน่ะ เกิดมาด้วยแบบหัวใจใสๆ ฉันรู้จักความเจ็บปวดเพราะคนรู้ไหม แต่ พอฉันเริ่มคุยกับวิญญาณฉันยอมรับว่าตัวเองเป็นบ้าร้องไห้หน้าสนามหญ้าคืนพระจันทร์เต็มดวงอะ วิญญาณเขารับรู้แล้วเขาช่วยฉัน ไม่มีเหตุผลอื่นที่ฉันจะไม่ยอมเป็นคนบ้าพูดทุกครั้งว่าเห็นผีฉันร้องไห้กับผีทุกครั้งนะเพราะฉันโดนคนทำร้ายทุกคนก็เห็น ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันหน้าด้านให้คนด่าแล้วก็หัวเราะได้ทุกข่าวเลย แต่ฉันกลับบ้านฉันมานั่งร้องไห้แล้วทำไม ฉันจะบ้ามั่งก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ยืนยันได้เลยตั้งแต่คบผีคบวิญญาณฉันรวยขึ้นไม่ได้รวยเพราะทำงานเยอะนะรวยเพราะถูกหวยบ่อย
อืม แฟนๆจะได้รู้จักความเป็นแม่สิตางมากขึ้น
แล้วทุกคนจะรักฉัน ว่าผู้หญิงคนนี้ เคยยอมเป็นผู้ชายให้แม่สบายใจมาตั้ง40กว่าปีตอนนี้จะอายุ60สวรรค์อาจจะให้รางวัลชีวิตฉันให้คืนหน้าให้คืนร่างหน้าอก3วันไปเปิดกล้องหนังหอแต๋วแตกเลย
อืม
หน้า4วันฉันไปเข้ารายการเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ลูกคนแล้วแหละอายุ59ด้วยนะคุณตรวจร่างกายทุกสัปดาห์เลย
อืม
อันนี้ตั้งนานแล้วแต่ปีที่แล้ว
อืม
กำลังจะไปเพราะว่ามันมีหนังที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ด้วยแล้วเราติดต่อพวกเอเย่นทางยุโรปค่าตัวมันแพงอะคุณ ค่าสกุลเงินมันสูงกว่า แล้วประเมินแล้ว เฮ้ยก็ปล่อยฉันไปเหอะเราก็ทำเอกสารทำเรื่องดูบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วก็แถวเยอรมันนั่นแหละ
แผนแม่จะไปอยู่เมื่อไหร่คะ
คนไทยเยอะ ก็ความจริงถ้าไม่มีโควิดปีแล้วไปแล้วค่ะ
อ๋อ
คือมันพร้อมเดินทางย้ายครอบครัวหมดแล้วอะเศรษฐกิจมันยังต้องฟื้นฟูอีก หลายปีดูแล้วว่าแล้วเราเป็นงาน
อืมอืม
entertain มันก็ต้องใช้เวลาให้เขาฟื้นฟูตอนนี้ มีอะไรพอทำได้อะอย่างหนัง เราผลิตไปก่อนได้นะมันจะได้มีรายได้เข้าบ้าง
อืม
คืองานอะไรที่ทำได้ก่อนตอนนี้ก็ทำแต่เรา
อืม
อันนั้นมันเตรียมเรียบร้อยหมดแล้วแต่มันมี
พร้อมแล้วค่อยว่ากัน
อันนั้นก็ตามไปตาม step เพราะ
เออ
มันทำไว้หมดแล้วอะ แต่ไม่ใช่มันเริ่มเพิ่งขั้นตอนเริ่มทำอย่างเงี้ย
กลัวแฟนๆคิดถึงไหมคะ
ไม่เพราะเราก็จะโผล่ให้เห็นทุกวันไลฟ์สดใน YouTube ทุกคนก็สัมผัสถึงว่าฉันยังหายใจอยู่นะครอบครัวยังอยู่ดี
ก็ จะเห็น อืม อืม
ก็แค่เปลี่ยน location บ้านเท่านั้นเอง
อ่า สุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆที่ยัง รักแล้วก็ยังคอยเชียร์เราอยู่ตลอดเวลา
อันนี้เป็นความซาบซึ้งเวลาไปอ่านคอมเมนต์ในเพจนะ อย่างบอกจะพูดแล้วจะร้องไห้เนาะขอบคุณนะคะที่กำลังใจของทุกคนเนี่ยมันมาเป็นฐานให้แม่แข็งแรงและสู้ได้คำพูดของบางคนแบบ มันกินใจยังจำได้เลยบอกหัวใจต้องแข็งแกร่งขนาดไหนเนี่ยถึงจะยืนได้แบบแม่สิตางศุ์เพราะตั้งแต่ปีแรกดังวันแรกก็โดนด่าแล้วไง ตอนนี้ขอโทษนะ ก็ใครจะด่าก็ด่าไปฉันไม่มีเวลาโต้ตอบแล้วขอบคุณทุกกำลังใจแล้วขอให้ทุกคนดูแม่เป็นตัวอย่างว่าทุกอย่างที่ได้หล่อเลี้ยงให้แม่เติบโต แล้วมาบวกกับกำลังใจที่ดีของคนที่ไม่รู้จักแม่ด้วยแต่มาไว้ใจแม่ขอบคุณที่ไว้ใจแล้วขอให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตที่มันเลวร้ายไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าสภาพเศรษฐกิจเราเจอเหมือนกัน จะทดท้อ ขอให้หัวใจคุณเป็นนักสู้แล้วคุณจะผ่านเหมือนที่แม่ผ่านมาแล้วเนี่ย